ก็ใช่นะสิจ๊ะตาสัน
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
นี่เจอุ้ย คุณยายวรนาถน่ะมาบ้านเราแล้วนะ
เหรอ แล้วคุณแม่รู้หรือยังล่ะ
ก็ทีแรกพี่ว่าจะโทรไปบอกคุณแม่ที่ร้านดอกไม้นะแต่พอดีคุณยายบอกว่ากลัวจะรบกวนเวลาขายของอ่ะ
เหรอแล้วตอนนี้คุณยายอยู่ที่ไหนอะ
ก็อยู่ที่เรือนหลังเล็กก็แหละที่คุณแม่จัดไว้อ่ะแต่ไม่รู้ว่าจัดเรียบร้อยหรือยังนะ พี่ว่าเราน่าจะไปกราบคุณยายวรนาถนะ
เนี่ยคุณยายคงแก่มากแล้วใช่ไหมพี่สัน มาคนเดียวได้ยังไงก็ไม่รู้เนาะ
ไปดูเอาเองกันแล้วกัน และอุ้ยจะต้องแปลกใจ
แล้วทำไมต้องแปลกใจ
ไปดิรีบไปดูไป เงียบสนิทเลยอ่ะสงสัยคุณยายคงจะหลับอยู่อ่ะ
นั่นน่ะสิคนแก่เดินทางมาไกลก็คงจะเหนื่อยเนาะเอาไว้ค่ำๆเดี๋ยวอุ้ยมากราบเยี่ยมคุณยายพร้อมคุณแม่ละกัน
ตามใจ
เข้ามาข้างในก่อนสิจ๊ะ
คุณยายคงอยู่ข้างในเราเข้าไปกัน
สวัสดีค่ะคุณยาย
อุ้ยน้องสาวผมก็คุณยาย
ไหนขยับมานั่งใกล้ๆยายสิจ๊ะ อายุมั่นขวัญยืนกันนะ
ทำไมมือคุณยายเย็นจังคะ
อุ้ย คุยกับยายบ้างสิจ๊ะ ไม่ต้องประมาหรอกยายไม่ใช่คนอื่น
เดี๋ยวอุ้ยก็คงตะลึงนะฮะที่ คุณยายสวยแล้วก็สาวผิดกับที่คาดไว้ครับ
งั้นเหรอจ๊ะ
ใครไม่รู้อ่ะต้องคิดว่าคุณยายอ่ะเป็นพี่สาวของคุณแม่แน่ๆเลยค่ะไม่ใช่ป้า
ใครว่าล่ะเหมือนน้องสาวเราไม่ว่าคุณยายเนี่ยสวยแล้วก็สาวกว่าคุณแม่ของเราอีกนะ
อย่ายอยายขนาดนั้นเลยจ้ะ การที่คนเราจะมีสุขภาพที่ดี จนอายุ70-80ได้ อยู่ที่การควบคุมร่างกายและก็จิตใจให้สมดุล ไว้วันหลังยายจะเล่าให้ฟัง อุ้ย รู้ไหมจ๊ะ ว่ายายกำลังนึกเปรียบเทียบ ระหว่างอดีตกับปัจจุบัน
เปรียบเทียบยังไงคะ
เมื่อสมัยยายเป็นเด็ก ยายไปกราบเยี่ยมคุณยายซับที่บ้านสูง เจริญสุขหลานเอ้ย
ทำไมมือคุณยายเย็นเหมือนน้ำแข็งเลย
คนแก่ก็อย่างนี้แหละ เอ็งเป็นลูกของแม่ชวนเหรอ
ค่ะ
ชื่อวรนาถใช่ไหม
ค่ะ แต่ ทำไมคุณยายทราบเหรอคะ
รู้สิ ข้ารู้ ข้าคอยเอ็งมานานแล้ว นึกสิว่า ยังไงยังไง เอ็งก็ต้องมาถึงที่นี่วันนี้แหละ ยายรู้สึกว่าวันนั้นเหมือนกับวันนี้ วันนี้ ยายได้รู้จักเห็นหน้าค่าตาอุ้ยเป็นครั้งแรก
คุณยายคะอุ้ย ขอตัวไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ
ตามสบายเถอะจ้ะ
เฮ้ยเดี๋ยวทราบ โถเอ้ยนี่จะไปก็ไปซะดื้อๆอย่างนั้นน่ะ คือ งั้นผมก็ขอตัวกลับเลยนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะส่งคนมารับใช้แล้วกันนะครับ
ไม่ต้องหรอกจ้ะ ได้ข่าวว่าสันวาดรูปการ์ตูนเก่ง
ขอนิดหน่อยนะครับ
ยายจะเป็นแบบให้วาดออกไหม
เที่ยวนอกอีกนะคะ
ผมอยากจะอยู่กับบนสองคนในบ้านนี่นะอยากพักผ่อนนะ
คุณกลัวว่าคนที่รู้จักเนี่ยจะเห็นคุณใช่ไหมคะแล้วไปฟ้องบ้านใหญ่ใช่ไหม
โอ้ยไม่เอานะบน
บนลุกค่ะเพราะบนไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะควงคุณไปไหนต่อไหนด้วย
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ คือผมเองทำงานเหนื่อยมาทั้งวันต้องการที่จะพักผ่อนอยู่บ้านและอยู่กับบนสองคนเท่านั้นนะ เอ๊ะ มันว่า บนเบื่อผมแล้ว
ไม่ค่ะบนไม่เคยเบื่อคุณเลยนะคะยิ่งอยู่กับคุณนานๆแล้วยิ่งรักคุณมากมากค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณป้า สวัสดีจ้ะเจริญสุขเจริญสุขเถอะนะ มานั่งก่อน